วอลโว่ คาร์ประเทศไทย ประกาศเปลี่ยนชื่อรุ่นรถไฟฟ้าเจเนอเรชันใหม่ พร้อมเปิดตัวรุ่นพิเศษ Black Edition เพิ่มตัวเลือกผู้บริโภค วอลโว่ คาร์ประเทศไทย นำโดยคุณคริสเวล กรรมการผู้จัดการ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ประกาศพร้อมจำหน่าย Volvo อี ซี สี่สิบ และ อี เอ็กซ์ สี่สิบ รถไฟฟ้าเจเนอเรชันล่าสุด ซึ่งได้รับการเปลี่ยนชื่อให้สอดคล้องกับกลุ่มผลิตภัณฑ์รถไฟฟ้าของ Volvo จากรุ่นเดิมได้แก่ Volvo ซี สี่สิบ Recharge และ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge ตามลำดับ เพื่อสร้างความชัดเจนให้กลุ่มผลิตภัณฑ์รถไฟฟ้าจาก Volvo และสอดคล้องกับรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวอย่าง Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นอกจากนี้ Volvo ยังได้ยุติการใช้คำว่า Recharge ในชื่อผลิตภัณฑ์ทุกรุ่น รวมถึงรถ Plug-in Hybrid ขณะเดียวกันได้เปิดตัวรุ่นพิเศษ Black Edition เพื่อมอบตัวเลือกที่มากขึ้นแก่ผู้บริโภค ที่มองหารถไฟฟ้าที่มีดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ สีสันโดดเด่นสะดุดตา และให้คุณสมบัติการใช้งานที่คล่องตัว ตอบโจทย์ในทุกบทบาทที่เป็นคุณในทุกมิติของการใช้ชีวิตนั่นเอง
วันนี้เปิดตัว อี เอ็กซ์ สี่สิบ แล้วก็ตัว อี ซี สี่สิบ ซึ่งเป็นรุ่น Black Edition นะครับ แต่มาในในรหัสที่เป็น Twin Motor ก็คือเป็นมอเตอร์คู่นะครับ ทั้งสองรุ่น ไฮไลท์เลยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่เราทำเป็นตัวสีเดียวนะครับ ตลอดทั้งคันนะครับ ตัวตัว Black Edition ซึ่งก็ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้ารุ่นรุ่นใหม่ แล้วก็ตอบโจทย์ในแง่ของความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ซึ่งตรงใจกับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่ที่เข้ามาหา Volvo นะครับ จริงๆจริงๆต้องบอกว่าที่เราโตขึ้นมาในช่วง สามสี่ ปีนี้ก็คือเรื่องของรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกวันนี้ลูกค้าเดินเข้ามาในโชว์รูม Volvo เนี่ยก็มาถามหาว่าถามหารถไฟฟ้างั้นอย่างอย่างที่เพิ่งพูดคุยกันไปไปกับบางท่านเหมือนกันว่าตัวสัดส่วนการขายเราณปัจจุบันเองเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ย สัดส่วนของรถ Plug-in Hybrid เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันตัวไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดูจากทิศทางแนวโน้มแล้วเองเนี่ยมันก็ยังจะเป็นในทิศทางอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อย่างปีหน้าเองถ้าดูจากเมื่อดูจากทิศทางอย่างนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าเราน่าจะมีสัดส่วนรถไฟฟ้าสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ portfolio ทั้งหมดเลยทีเดียว แสดงว่าวันนี้ Volvo เองเนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งในใจของลูกค้ากลุ่มพรีเมียมอยู่แล้วว่าเราเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าพรีเมียมตัว Black Edition นะครับเปิดตัววันนี้จริงๆก็พร้อมส่งมอบภายในเดือนนี้นะครับจริงๆเรารอจนรถเข้ามาแล้วแล้วถึงมาเริ่มมาเริ่มเปิดตัวเพราะไม่อยากให้ลูกค้าต้องใช้เวลาในการรอนะครับ